อยากให้คุณแพรรี่เปิดสอนพวกการบริหารจัดการการขายของออนไลน์ ดิฉันไม่อยากหลอกลวงคนอื่นนะ ดิฉันไม่อยากหลอกลวงคนอื่น เพราะการขายของออนไลน์นะ ไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าคอร์สเลยนะถ้าต้นทุนมึงไม่มีมึงทำไม่ได้หรอก มึงทำไม่ได้หรอกมึงอย่าไปเพ้อเจ้อ มึงอย่าไปเชอเจ้ออีพวกที่ไปเข้าคงเข้าคอร์สแล้วก็มานั่งเครียดไลฟ์กันคนดูห้าคนสิบคนมึงทำไม่ได้หรอก มึงจะไปเอาคนดูมาจากไหน ขนาดกูคนตามเป็นล้านไลฟ์ขายของคนดูสี่ห้าร้อย แล้วคนตามมึงสี่ห้าร้อยคนจะดูมึงไลฟ์ขายของกี่คนกูถามมึงแค่นี้แหละ มึงก็ต้องตื่นก่อนมันเพ้อเจ้อ อีคนที่รวยคืออีคนที่เปิดคอร์สสอนมันรวย ที่มันโดนหลอกโดนหลอกกันน่ะ มันพามึงไปนั่งอบรมพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มึงจะไปขายยังไง ไม่มีคนติดตาม เออถ้าแนะนำเรื่องไอเดียเรื่องอะไรอ่ะได้แต่พูดเรื่องการขายไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้ step มันต้องไป step มันต้องไปเรียนรู้เรื่องการทำคอนเทนต์ก่อนการสร้างตัวตนก่อน เรื่องขายเอาไว้ทีหลังเลย มึงตัดเรื่องการขายของไปก่อนเลยตัดไปก่อนเลยไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะอย่าเพ้อเจ้อ อันดับแรกคือหา character ตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าจะไปเรียนนะไปเรียนเรื่องการสร้างตัวตน ไปเรียนเรื่องการทำคอนเทนต์ การมี character กล้าแสดงออกหรือเปล่า กล้าแสดงออกไหมตัวเองแล้วตัวเองมี character อะไรที่มันน่าสนใจ อ่ะทำไมคนที่เป็น influ คนที่มีคนติดตามเยอะ เขาถึงแบบ มีคนแบบติดตามเขาเพราะเขามี character เขามี character แล้ว character เขาไม่ซ้ำใคร character เขาเป็นภาพจำความเป็นตัวเขา ถ้าพูดถึงคนนี้คือพูดถึงเพราะอะไรอ่ะอย่างดิฉันคนนึกถึงแพรรี่เพราะอะไรแพรรี่เคยเป็นอดีตพระมหาไพรวัลย์เป็นเปรียญเก้าที่สึกมาแล้วเป็นกระเทยมันไม่มีคนเป็น ถ้าสึกมาเป็นเปรียญเก้าแล้วเหมือนคนอื่นทั่วไป ติดภาพความเป็นประโยคเก้า ใส่สูท มันจะมีพวกประโยคเก้าออกมา แต่งตัวหล่อๆไปวันๆหนึ่งหรือแม่ก็ไปทำงานรับราชการ อืมทำอะไรไม่เป็นอาย เกาะแม่ไม้กิน ไม่มี character ขายอะไรอ่ะ แต่นี่มันไม่มีเปรียญเก้าที่เป็นกระเทยมันมีคนเดียว แต่จริงๆมีเยอะพระที่เป็นกระเทยอะมีเยอะแต่มันปกปิดกัน แต่ที่สึกออกมาแล้วแบบเปิดเผยแบบนี้มีคนเดียว มันมีคนเดียวไง ภาพมันก็ชัด character มันชัด แล้วยิ่งแบบยิ่งแบบมาแต่งตัวแบบ grand opening ใส่วิกแต่งหน้าทาปากยิ่งไม่มี ยิ่งไม่มีมันไม่มีใครเป็น มันไม่มีใครเป็น แล้วมันเป็นมันก็เลยทำให้ character เรามันชัดมาก เข้าใจเปล่า อืม ไม่ใช่กูไม่ได้วีนมึงก็ต้องตื่นก่อนเขากำลังพูดเรื่องว่าเมื่อกี้มีคนบอกว่าให้ดิฉันน่ะเอออยากให้ดิฉันแบบเปิดคอร์สสอนการขายของออนไลน์การวางแผนการอะไรดิฉันก็บอกว่าพักก่อน พักก่อนต้องอยู่กับชีวิตจริงก่อน ของบางอย่างอ่ะมันต้องพูดว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะที่จะทำได้อ่ะ เข้าใจไหม วงเล็บนะถ้าคำว่าออนไลน์นะถ้าคำว่าออนไลน์ถ้าการค้าขายทั่วไปสอนได้บอกวิธีการบริหารการจัดการได้อันนี้บอกได้สอนได้แนะนำได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มีคำว่าออนไลน์พ่วงท้ายอันนี้ต้องคูณสองและความยาก ความยากคูณสองคูณสามแล้วมันยาก เพราะคนทั่วไปคนทั่วไปที่ไม่ได้มีต้นทุนเรื่องเอ่อยอด follow คนติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ยมึงตัดไปเลยมึงอย่าไปคิดอยากขายของออนไลน์ ยาก ก่อนจะมาคิดเรื่องขายของออนไลน์ไปคิดเรื่องการสร้าง character ก่อน คุณต้องไปคิดเรื่องการสร้าง character สร้างช่องก่อนสร้างช่องแล้วทำ content ที่มันมันแบบ มันน่าสนใจก่อน ถ้าคุณจะเป็น creator นะถ้าคุณจะเป็น creator คุณต้องมี character ที่มันหรือคุณต้องทำอะไรหรือ content อะไรที่มันน่าสนใจก่อน ไม่ต้องไปเสียเงินเรียนฟรี อย่าไปเสียเงินที่ไปเรียนคอร์สและสุดท้ายแล้วเขาต้องซื้อของเขาแล้วมาขายอ่ะมึง มึงไม่ได้อะไรนะอันนี้พูดอันนี้พูดด้วยความหวังดีคุณไม่ได้อะไรหรอก อีที่ไอคงไอคอนอะไรอ่ะขออนุญาตพาดพิงนะที่ที่ตอนเนี้ยที่ยังคดีความยังไม่จบกันมีบอสบางคนยังอยู่ในคุกในตารางในตารางก็มันเป็นแบบนี้แหละ มันหลอกขายฝัน มันให้เราไปเข้าคอร์สเรียนเจ็ดสิบกว่าบาทก็จริงแต่พอไปเข้าคอร์สแล้วสุดท้ายแล้วจบคอร์สแล้วอยากลองเลยไหมคนมันไปอยู่ในนั้นมันได้แรงบันดาลใจใช่ไหมเขาพูด เขาพูดแบบอะไรอ่ะเขาพูดกอกหูกอกหูมันก็เลยแบบโอ้โหเกิดแบบพลังเกิดแรงบันดาลใจเอ้าลองวะ ก็หลอกขายของ ให้ซื้อของมัน เพื่อที่เราจะได้แบบมาลองขายมาอะไรขายฝันทั้งนั้น คนขายได้คืออีคนที่มันเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแม่ทีมที่มันเป็นบอสที่มันอยู่ระดับชั้นบนบน คนที่เป็นคนที่โดนหลอกคืออีพวกที่ตาสีตาสาที่ไปนั่งเรียนไปเข้าคอร์ส เขาไม่เน้นขายตรงพวกนี้เขาไม่เน้นขายตรงไม่ได้เหมือนดิฉันนะอย่างดิฉันเนี่ยขายตรงดิฉันขายเองขายปลาเน้นกลุ่มลูกค้า อันนี้เรียกว่าขายตรงแต่พวกที่เขาทำส่วนใหญ่เขาไม่ได้เน้นขายตรงเขาเน้นสร้างสร้างแม่ข่าย แม่ข่ายลูกข่าย เน้นขายให้ให้พวกกันเอง อีพวกสบายคืออีพวกที่อยู่ระดับบนบน ปล่อยสต็อกได้ปล่อยสต็อกได้สบาย อีพวกที่ซวยคืออีพวกที่อยู่ในระดับล่างๆ ที่ที่สต็อกสินค้ามา แล้วขายไม่ออกขายไม่ได้ทุนจมเงินหาย พวกที่อยู่ระดับล่างตาย <coughs> อันเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าธุรกิจขายฝันดิฉันไม่ทำ ยังไม่ทำ นะ ยุคนี้ต้องระวัง ต้องระมัดระวังนะคะมัน มิตรมันเยอะมิตรมันเยอะ มิตรมันเยอะ ค่ะ ก่อนที่คุณจะคิดขายของนะคุณสร้างคุณสร้างตัวตนให้ได้ก่อน คุณต้องแข่งขันกับคนอื่น ช่องใน TikTok มีเป็นแสนเป็นล้านช่อง มีเป็นแสนเป็นล้านช่องคุณก็ต้องคิดให้ได้ว่าคุณจะขายอะไรที่คนเขาจะซื้อ คำว่าขายอะไรเนี่ยไม่ได้หมายถึงขายของนะแต่ขาย character ขายความเป็นตัวคุณที่เวลาคุณโพสต์คลิปหรือเวลาคุณลงอะไรไปแล้วคนสนใจอยากดู พร้อมที่จะเข้ามาเข้ามา repost ให้ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ให้เพราะรู้สึกว่าคอนเทนต์ของคุณมันสนุกมันน่าติดตามมันน่า สนใจคุณทำไปเลย คุณทำไปเลยดิฉันเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนเป็นพระ ดิฉันเรียนรู้เรื่องวิธีการสร้างตัวตนตั้งแต่ตอนเป็นพระนะนี่ดิฉันพูดตรงๆดิฉันเป็น creator ตั้งแต่ตอนเป็นพระ ดิฉันเป็นเป็นอาจจะเป็นพระแบบหัวสมัยใหม่หน่อย ซึ่งคนอาจจะมองว่าดีไม่ดีสุดแล้วแต่นะดิฉันให้คนวิพากษ์วิจารณ์ดิฉันไม่มีปัญหาเพราะว่าดิฉันเป็นพระ เราเป็นพระเราอยู่บนฐานความศรัทธาของคนพฤติกรรมเหมาะสมไม่เหมาะสมโอเคทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้เลยแต่ว่า ดิฉันเป็นแบบนี้ ดิฉันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เป็นพระอะไรที่พระทั่วไปไม่ทำไม่บุกเบิกดิฉันทำ ดิฉันเป็นพระไม่กี่รูปที่ ที่เป็นที่เป็น vlog อะ vlog เป็นยูทูบเบอร์ เป็นยูทูบเบอร์นะดิฉันไปทำงานแต่ก่อนดิฉันอยู่กับหมอปลาดิฉันไป อ่าหมอปลาชวนดิฉันไปไปปราบผีบ้างไปปราบพระบ้างดิฉันก็ไปดิฉันก็เริ่ม เริ่มมี GoPro มี GoPro ตอนนี้ก็ยังมีนะ GoPro อ่ะ นอนอยู่ GoPro ยังมีนะอีตำนาน อีกล้อง GoPro อ่ะยังอยู่นะถือกล้อง GoPro แล้วก็ไลฟ์สด ไปนู่นคนดูเยอะมาก คนเริ่มติดตามเริ่ม ติดตามมีทั้งเสียงด่าและเสียงชม มีทั้งเสียงด่าและเสียงชม แต่ถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดนี้ แต่ถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดนี้ คุณต้องรับให้ได้นะ คนบางคนน่ะถ้าคุณอยาก save ความรู้สึกตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณแบบใจคุณ ใจคุณไม่พร้อมคุณอย่าอยากเป็นยูทูบเบอร์คุณอย่าอยากเป็น TikToker อย่าอยากเป็น creator ถ้าคุณเป็นคนแบบใจบางมาก ไม่ค่อยจะแบบทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์หรือคอมเมนต์อะไรที่คนด่าคนว่าอย่าเป็นอยู่เฉยๆสวยๆไปเก๋ๆไปใช้ชีวิตแบบ ออฟไลน์ไป เพราะถ้าคุณอยากเมื่อไหร่ที่คุณคิดคุณอยากจะมาเป็นคนดัง คนมีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอล influ หรืออะไร ก็ตามแต่ที่จะมีคนติดตามคุณต้องรับให้ได้ทั้งเสียงด่าและเสียงชมซึ่งดิฉันน่ะเรียนรู้มาตั้งแต่ตอนเป็นพระ โอ้ยฉันโดนด่าเยอะมากอันเนี้ยมันก็เป็นข้อดีที่มันทำให้เรามีภูมิมาตั้งแต่ตอนนั้น ดิฉันอยู่ในทุกดราม่านะคะทุกคนดราม่าเป็นร้อยดิฉันกล้าพูดได้เลยว่าดิฉันผ่านดราม่ามาเป็นร้อย อาจารย์เบียร์ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของดิฉันนะคะถ้านับกันตั้งแต่ตอนเป็นพระนั่นน่ะ ดิฉันผ่านมาเยอะกว่า เออ โทรกับบอรับ โทรมาเหรอ เธอชอบโทรมาเครื่องนี้เขามันมันโทรศัพท์มันฉันตั้งหมวดอันนี้ไว้เนี่ยมันตั้งหมวดนอนหลับ มันตั้งหมวดนอนหลับ นี่มันตั้งหมวดนอนหลับไว้ มันตั้งหมวดนอนหลับไว้ค่ะที่รัก เออโทรมาจริงด้วย <laughs> ผัวโทรมาตอนตอนหนึ่งทุ่ม ผัวโทรมาตอนหนึ่งทุ่ม ก็เธอชอบโทรมาแล้วมันไม่มันไม่เตือน ถ้าไม่ได้กดดูอ่ะไม่รู้เลยนะ น่าจะไปตั้งไว้ตอนไหนไม่รู้ว่าว่านอนตอนเนี้ยหมายถึงว่าปิดเสียงรบกวนไว้อ่ะตอนเนี้ย แล้วมันก็เลยแบบ อืม เออ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยลืมไปหมดละ เดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน อืม นั่นแหละทุกคน มันมีข้อดีข้อเสียนะ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดเนี้ย นั่นแหละอืม เออผ่านมาดราม่าผ่านมาร้อยแปดพันเก้า เรียนรู้แล้วก็เติบโตมาเพราะดราม่านี่แหละมันทำให้มันทำให้ทัศนคติเราเติบโตด้วยนะ คุณต้องใช้ประโยชน์จากมันนะดราม่าเนี่ย การที่เราเจอดราม่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่บางอย่างดราม่ามันเกิดเพราะหนึ่งเราวิธีคิดเรายัง วิธีคิดเรายังมีปัญหาตรรกะบางเรื่องเราบกพร่องคนในสังคมถึงรู้สึกไม่เห็นด้วยกับบางเรื่องบางอย่างที่เราพูดหรือการกระทำบางอย่างที่เราทำนั่นแหละมันสอนเรา ถ้าเราไม่เรียนรู้จากดราม่าเนี่ยเราจะไม่เติบโตแต่ถ้าคนฉลาด ซึ่งหลายคนฉลาดนะดิฉันสังเกตเน็ตเอ่ออินฟูหลายๆคนฉลาดฉลาดตรงที่เรียนรู้จากดราม่าที่เกิดกับตัวเอง ก็เอาไหนๆดราม่ามันก็เกิดแล้วก็ เรียนรู้ดราม่าที่มันเกิด เอ๊ะเราผิดเรื่องนี้ทำไมคนถึงทัวร์ถึงมาลงเราเพราะเราแสดงความคิดเห็นแบบนี้พูดแบบนี้ทำแบบนี้ แสดงว่าในในคำพูดเราความคิดเห็นเรา มันก็สอนเรา เพราะว่าบางเรื่องความคิดมันเก๋กว่าเราความคิดมันเลิศกว่าเราเราก็ต้องยอมรับนะเพราะเราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ในบางเรื่องบางบางประเด็นบางดราม่าคนอื่นเขาคิดดีกว่าเราเขามองเขามองได้ครอบคลุมกว่าเรา เราก็ต้องรับฟังเขาแล้วก็เอาความคิดเห็นเขานั่นแหละมาปรับปรุงวิธีคิดของเราให้ทัศนคติเราดีขึ้น คนฉลาดต้องมองแบบนี้ไม่ใช่ว่าเออพอเรามีดราม่าอะไรก็ไม่ไม่สนสี่ไม่สนแปดไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้เราก็ต้องเติบโตจากดราม่าไปด้วย เนี่ยวิธีคิดถ้าคุณจะเป็นอินฟูคุณจะอยู่ตรงจุดนี้นะคุณก็ต้อง คุณต้องเรียนรู้ นะคะ คุณต้องเรียนรู้แล้วคุณก็จะอยู่ได้คุณจะยืนได้ระยะยาว ดิฉันตั้งแต่เป็นพระมหาไพวันมาตั้งที่คนรู้จักนะ เอาที่คนรู้จักเลยแรกๆเลยนะตั้งแต่อายุยี่สิบสองอะ ยี่สิบสองตอนนี้สามสิบสี่อ่ะสิบสองปีแล้วดิฉันอยู่กับโซเชียลมาเนี่ยสิบสองปีแล้ว ดิฉันมีชื่อเสียงก่อนเป็นพศด้วยซ้ำนะไม่ใช่ดิฉันไม่ใช่เพิ่งมามีชื่อเสียงตอน ไม่ใช่ดิฉันไม่ได้มาเพิ่งมีชื่อเสียงตอนที่เป็นพศนะแต่ที่ที่มันบูมสุดเลยก็คือตอนที่เป็นพศ แต่ก่อนหน้านั้นดิฉันมีชื่อในสื่ออยู่แล้วทุกทุกประเด็นทุกดราม่าเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรดิฉันออกรายการทีวีปกติ ตั้งแต่รายการต่างคนต่างคิดช่องอมรินทร์พุทธคุณพุทธอภิวรรณเป็นคนเป็นคนแจ้งเป็นเป็นคนอะไรอ่ะเป็นคน เป็นคนให้กำเนิดพระมหาไพวันนะหมายถึงว่าใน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 โลกของสื่อที่ที่คนรู้จักในวงกว้างเนี่ย พี่พุทธอภิวรรณน่ะ เป็นคนผ่าคลอดให้ดิฉันนะ พี่พุทธอภิวรรณน่ะเป็นคนผ่าคลอดให้ดิฉันนะ ตั้งแต่รายการต่างคนต่างคิด ดิฉันเริ่มเป็นที่รู้จักจากรายการต่างคนต่างคิดของคุณพุทธอภิวรรณ แล้วก็ค่อยๆขยายไป ไปรายการพี่จอมขวัญรายการคมชัดลึกของพี่จอมขวัญดิฉันไปรายการคนคมชัดลึกนะเปลี่ยนพิธีกรไปสามคน ดิฉันไปรายการคมชัดลึกนะพิธีกรถูกเปลี่ยนไปสามคน ดิฉันอยู่ในทุกเวอร์ชั่นค่ะทุกสมัย ตั้งแต่ยุคแรกเลยตั้งแต่ยุคแรกเลยก็คือ พี่จอมขวัญ พี่จอมขวัญเสร็จแล้วก็มาพี่โมไน พี่โมไนเสร็จแล้วมาพี่พี่อาร์ตเอกรัตน์ตะเคียนนุช พี่อาร์ตเอกรัตน์ตะเคียนนุชเสร็จแล้วก็มาพี่ อ่าที่เขาให้ต้นไม้ดิฉันเนี่ย ใครวะ เอ่อ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว พี่อะไรวะ ที่เขาให้ต้นไม้ดิฉันเดี๋ยวนึกไม่ออก ใครวะ พี่ตะนารากรเออ พี่ตะนารากร <laughs> เออ อืม ใครมาหมด
เอาอะไรเปล่า
ไอ้ที่ชาร์จแบตข้างนอกมันอยู่ตรงเดี๋ยวไปเอาอีกไปเถอะ เออนั่นแหละทุกคนอยู่ในทุกยุคทุกอะไร เนี่ยเราให้ฟังว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายแบบที่พวกคุณคิดนะ มันไม่ได้มันต้องแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างนะการเป็นคนที่มีคนรู้จักมันมีทั้งข้อดีและมันมีทั้งข้อเสียนะคะคุณต้องพร้อมที่จะแลกนะ ถ้าคุณคิดว่าอ๋อเป็นคนดังก็ดีคนจะได้รู้จักเยอะๆเออมึง มึงคนรู้จักมึงเยอะก็จริงแต่คนเขารู้จักมึงเขาไม่ใช่มีแต่คนที่ชอบมึงนะ คนที่รู้จักมึงก็คือมีทั้งคนที่ชอบมึงและคนที่ไม่ชอบมึง มีทั้ง เอฟ ซี มีทั้งป้าข้างบ้าน ทำอะไรนิดหน่อยก็เป็นประเด็นแล้วนะถ้ามีคนรู้จักเยอะต้องระมัดระวังการกระทำพฤติกรรมคำพูดอะไร นะ เออเป็นคนมีชื่อเสียงไปใช้ชีวิตในสังคมวางตัวไม่เป็นไปทำพฤติกรรมไม่น่ารักกับใครถ้าเป็นคนปกติอาจจะแย่หนึ่งระดับแต่ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงคือแย่สามระดับสี่ระดับไปเลยนะบอกให้ บางคนคิดว่าดีเป็นคนมีชื่อเสียงอะแต่ถ้า
มีกล้วยหอมมาป่ะ
เออถ้ากล้วยกล้วยเอาแต่ถ้าวางตัวไม่ดีก็คือ มึงดับเลยนะ ดับไปเลยนะ ฉะนั้นเป็นคนธรรมดาดีอยู่แล้ว <laughs> มึงจมดินเลยนะจมธรณีเลยนะบอกให้ ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วทำอะไรที่มันแบบ ที่มันแบบไม่ดีอ่ะทำพฤติกรรมที่มันไม่ดีที่สังคมเขารู้สึกว่า เป็นพฤติกรรมที่มันแย่อะ